โอ้แฮงอีหลีเด้อ
หลังเช้าน้ำ
ยังหัวมัน
เด้น่ะนอน เล็บกระเบิง แสบคือเก่า
บ่มีแฮง
วิธีตากหมวกมันแห้งไว้นะไปหอยนะมันส่งลมหมุนไป
ตะวันเมื่อเช้าละนอทรงแกงเมื่อแรงนั้นทรงกิ่งกุนโอ้ยบาดว่าเจ็บนั้นแม่นป่วยไข้ก็ยังสิได้
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆพี่น้องมื้อนี้พ้อกันในมื้อที่ว่าท้องฟ้าครึ้ม <laughs> ฝนคือสิตกไงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคน
มื้อนี้อยู่กับ
สบายดี
สองสาวและก็หนึ่งแม่ แม่แอ
ลกกาเด้อ
ทางหลังลกกะ
ก็เลยเย็น
มื้อนี้ลกกะพี่น้อง
เปิดแอร์แห้งไป
บ่ได้ดำนาเด้มื้อนี้กะเบิดแล้วมาลกกะคือเก่า <laughs> ลกกะห่างลกมื้อเดียวก็อยากเบิดแล้วให้นี่ไปว่าๆพี่น้องได้ร้อยมัดเกือบเบิดแล้วร้อยมัดกะหน้าไกลกันเขาเจ้าก็มาดำนาแต่มื้อนี้เบิ่งทรงคือฝนสิตกนี่พี่น้องปล่อยให้แม่นางกิ่งเพิ่นเข้าป่าได้มื้อนี้
จ้า ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์
ให้เพิ่นไปหาแนวกิน ไปหาหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้กะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ป๊อพี่น้องแห้งอีหลีรอบนี้นะ
เก็บเก็บเก็บข่าวบรรยากาศงาม
อื้อหื
กระเป๋าแล้วก็กระเป๋า กระเป๋ามึงกระเป๋ามึง
อป๊อเถอะมาแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งให้นะฝนแบบนี้อะตกแป๊บเดียวก็เซา
ก็แพงที่จะเอาไว้เนาะ
แนวมึงได้ให้ในให้หน้านะ
อ้างแห้ง เจ็บคนถือนะ
โอ้แห้งอีหลีเด้อพี่น้อง
กันกระโดดอยาก
ป๊อขาวเบิดเลย
แห้งนะ
เบิ่งได้พี่น้องความแห้งนะมาแบบเป็นโงนไปแบบวืบวืบวาบวาบไปไปบัดเดียวเบิดเลย
เออมันไหว
เบิดแล้วเศร้าแล้วแฟนแล้วทั้งปากอะงอนเดียวทั้งหัวได้นี่ได้นี่งอนดำๆตัวนี้
เป็นคนใหญ่อยู่ในนี่นะแนวเบิ่งกล่องบอทอดเจ็บ
นี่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  ตัวนี้
เจ็บตา
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแต่โลกาแล้วเหลือแต่เสาแปรน้ำเต็มที่แล้วพี่น้องบ่ดืดน้ำแล้วบัดนี้ตอนแรกนะห่วงน้ำกันอยู่กับอีพ่อยันนั้นลูกเป่งน้ำบ่เป็นแล้วกะยันลูกเป่งน้ำไปเลยน้ำบ่พอดำยันบ่แหล่หน้า บัดนี้นะปุ๊ เต็มเบิดทีบเลยฝนน่ะมาแต่ซ้ำนั่นแหละพี่น้องมาแต่ซ้ำเฮาถ่ายแหละ กาก็ได้ ร้อย ร้อยสามมัดบ่รอบเช้า แต่มัดบ่ทันได้เบิดดอก ไวกว่ารถกระบะอีกพี่น้อง <laughs> นาไก่กันเพิ่นก็กำลังมาดำมันอีกรอบที่สองเนาะเพราะว่ามันมีน้ำตอนแรกเพิ่นก็เคิกน้ำ โอ้มีผู้ต้มไก่ถา โอ้
ต้มไก่ต้มไก่นี่รอเลยค่ะ
ต้มมันลีลอพี่น้องเอ้ย
อ่านเป็นครึ่งหม้อ
ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเห็ดเพือง
หาอยู่คู่มื้อพี่น้องเฮ็ดเฟืองอะตั้งแต่อยู่นานี่คันบ่มีแนวกินก็มีแต่เข้าสวนหาเห็ดเฟือง
เพืองนี่มีประโยชน์หลายเด้อเพือง
มาใส่
ให้ทั้งอาหารงัวให้ทั้งอาหารคน
เข้ามาเฮ็ดหยังนี่ เห็ดเฟืองหาอยู่คู่มื้อก็ก็สิบ่มีหาน่ะคือบ่มี แล้วสิแข่งกับบ่
อืมดอกน้อยฝนตกแห้งมันบ่ออก
ฝนตกแรงหรือว่าบางเทื่อก็เราหาบ่เห็น
อ้าวมันคือออกในขี้งัว
แม่นหัว
เด้นะบ่ค่อยเหลือกินเห็นแต่หัวมัน
ใช่
เด้
เออเห็ดเฟืองอีหลี
แม่นแต่ว่า อืม
มันก็บ่ปฏิเสธขี้งัวดอก เจอไข่มันเด้อบ่ค่อยเหลือกิน ดอกใหญ่เติบ
ดอกบานทุกคน
เฟืองบาน
มีอันนั้นมาจาก
ยังบ่ทันได้แดง
มีใครมาจาก เปิดนะละแวงยันงู หน่อไม้อันนี้แซ่บเด้อทุกคน หน่อไม้สางไผ่มันอ่อน แต่ว่ากอมันยังน้อยอยู่เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน
แดดมะพร้าวมันเด้
ป๊ามีแต่ตัวเบ็ดแซ่บพี่น้องนี่นี่นี่ตัวนี้คักอีหลี แม่นางคิงเพิ่นมาแล้วแต่หาหน่อไม้ ตัวนี้คักสุดเลยตัวนี้มันหวาน
งามเนาะ
สุดแล้วตัวนั้น
หน่อมันน่ะแกงมันหวาน
อืมหน่อแบบนี้ก็แซ่บคือกันนะพี่น้องมันหวาน
ไปเอานะกอยอย่างพวกนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวไปเลาะเติมอีก
เห็ดเฟือง
เฟืองในห้องมีอยู่ส่องมึงดูหม้องเก่า เออเฮ็ดเฟืองอีหลี
มันขาวแล้ว
เอาโลด <laughs> เฒ่าก็เอาโลด
มันเป็น
อืมดอกบาน
แมงแมงแมงบ่ค่อยเหลือกิน
ตอนมันยังหนุ่มมันบ่เห็นมันอันนั้นมันอยู่รก
แม่นบ่ค่ะเข้ามา
อืมอิหยังเหียนมัน
กำลังจุ๋ม อันบ่ค่อยเหลือบ่หรือหยังกิน
เด้พี่น้องถือว่า
พอแกงใส่หน่อไม้เนาะ
หลายเติบพอแกงใส่หน่อไม้แล้ว เราบ่ได้แกงแต่หน่อไม้อย่างเดียวแล้วก็บ่ได้แกงแต่เห็ดอย่างเดียว
ปนกัน
เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งกัน ผู้เขาหั้นมักหาหน่อไม้ <laughs>
หลายบ่ ได้ได้
อ้าวน้ำห้วยไหลแรงอีหลี
ป้าหน่อไม้หลายนะก็มี เราไปทางฝุ่นแหละบอลแม่นกิน อ้าวว้าวว้าว ไม่ได้ชีก่อน
โอ้
สิถ่ายคลิป
เดี๋ยวบ่ได้ก็ได้
บ่ถ่ายบ่
โอ้ทุกความผ่าพี่น้อง เอออันนี้หน่อไม้ลาย
เด้น่ะนอหนึ่งทางแปน
เอามาหอยนี่มาปล่อยทุกคนปล่อยแล้วแล้วมันไปเถอะที่ เอิ้นมาหอยหอม
เออแล้วก็ติดตรงนี้ เขาก็ยังอยากยุงยุงกินน่ะมันบ่ม่วน
อืมขางในนองามมาเลยทุกคน
ได้อยู่
อ๋อหน่อไม้ขาวงามนี่
พอบ่
หน่องามเนาะ
พอบ่
อืมพอละพอกินละ ไปทุกคน เอาไปต้มมันนี้
มื้อนี้น้องไผ่เป็นคนหาพี่น้อง <laughs> หาถือกระตา
บ่ต้องไปหาไก่เข้าสวนก็ได้กินละปะปบยุง
บ่ ง่ายที่สุดเลยคือคือแกงหน่อไม้กับแกงหน่อไม้ คือลงไป
ผู้อื่นเฮ็ดก็สิยากอยู่แต่ว่าพวกนี้น่ะแกงดุโพด
เล็บกระบม
บ่คือกันเนาะทำไม
อืมหน่อไม้โจดอันกาบมันจะแข็งกว่าหน่อไม้ไผ่ป่า
รสชาติเด้
หน่อไม้โจดนะแซ่บกว่า
แซ่บกว่า
ปลาอ่อนกว่า
แต่หน่อไม้ไผ่ป่ามันก็ ออกนุ่มๆบ่ จั่งใด
หน่อไม้ไผ่ป่าคือหน่อไม้
แซ่บคนละแบบ
กลางๆกินได้เบิดแซ่บแบบ
หน่อไม้ไผ่ป่าน่ะแกงน่ะหอมหอม
กลางๆอืม
หน่อไม้โจดแกง แต่ก็แซ่บคือเก่า มันมีหลายชนิด
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลากำลังเฮ็ดกินพี่น้อง แม่บอกกรกับน้องชายเพิ่นมาเอาหมากกระถิน
อ่อนดีหน่อไม้อันนี้หน่อไม้ขาวเด้ อ๋อ หน่อไม้นี่หล่อเลี้ยงคนได้หลายหลายที่เนาะเพื่อแล้วดำนานี่ แต่ละครอบครัวคันบ่มีแนวกินก็แบกเสียมเข้ากอหน่อไม้เด้อบ้านเรา เพราะว่าตลาดก็ไกลแหน่จักหน่อย
ยามบ่มีเงิน
อืม
ตอนเรายังน้อยแต่กี้บ่มีเงินซื้อแนวกินแซ่บก็ แกงหน่อไม้เป็นเมนูหลักๆเลย
ลักเนาะ
หลักจนอีพ่อว่า บ่มีแรงกินหน่อไม้แล้ว แต่ว่าลูกน่ะแซ่บเดะตอนยังน้อยบ่แม่นสิบ่แซ่บ
เนาะ
มาแวะเบิ่งเถียงหลังนี้ทุกคนเอาขนมมาให้บ่ก่อน ตำบักแตงกินกับปิ้งไก่ สำบายเพิ่นไก่หลาย <laughs> <laughs> กินแต่ไก่
กินแต่ไก่
เราก็สิแล้วพร้อมๆกันกับเราแหล้วพี่น้องคันเราดำไวกว่าเราก็น่าสิแล้วก่อนเพราะว่านาเหลือส่ำกันเด้อยู่ในหนองนาในหนองนี่แหละ
เอาไปใส่แกงให้ใหม่
ซอยบักหุ่งใส่กับแกงไก่พี่น้อง
ใส่มันหู
อืม
เบิ่งมุมนี่นะหน้ามืดมืดแม่ครัว <laughs> จริงอะหน้าบ่ได้มืด
อืมเขา
มันย้อนแสงบ่มันย้อนแสง
หน้าดำ
เขา
อันนี้
เขาไม่กินอะไรบ้าง
หนวดบักอึ เอาไว้ใส่หน่อไม้แม่นบ่
ที่มันในใจสมเลย
แม่ครัวก็หิวพี่น้องเอาขนมปังมาให้เพิ่นกินก่อน
แม่กันดามหาดู หมวก
คุณมา
อีแม่
ผ้าหมอยจังเถียงไปใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีแม่ก็มาแต่ย้ายงัวหลายเวียกได้พี่น้องบ่แม่นแต่เวียกไร่เวียกนา
เดี๋ยวไปกิน
งัวก็หลายโพด
ไหนวะ
เขา
ยามนี่นะบอกมันหลายโพด
เขาบ่เอาลูกเขยมาเลี้ยงงัวช่วย
เศร้าลูกเคยบ่มี
เราจะได้ที่เรื่องอะไรแล้ว
บ่มีบ่ ฮะ
มีไผมา
อืมลูก
ปีนี้มีไผดำมาลำนา
อืมปีนี้บ่มีไผมาดำนาช่วย
ปีนี้มีไผมาดำนา
อืม <laughs>
อือฮึ ถ้าหนำบ่มักเจออันแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แนมเบิ่งทุ่งนาแล้วมีกำลังใจขึ้นหลายกว่าเก่าทุกคน
อย่างตามตามเพื่อนเจ้าไม่ใช่หนึ่งทอง
เพราะว่ามันยับจ้อมาอั่นให้ มาไร่นาใกล้เที่ยงแล้ว ปกติแล้วไปดำนานะเราต้องได้ขี่รถจักรไปนำเพราะว่าเที่ยวมาเอาปุ๋ยหรือว่าเที่ยวมาเอาน้ำมัน เที่ยวมาเอาอุปกรณ์ต่างๆ
ทำซื่อ
มื้อนี้อั่นเอื้อยเพิ่นปล่อยให้น้องสาวเพิ่นเฮ็ด
คนยานางทุกคน
<laughs> เอื้อยคาตัดวิดีโอ
ทำยัง
เอาเนี่ย
คนละครึ่งเฮ็ดช่วยกัน มาตองตองตองสิบ่ได้กินจักเทื่อแหละ
มาหมอมันยังแล้ว
สุกแล้วพอดีแล้ว
มามามา
เพิ่นนี่เย็นนะเพิ่นนี่เย็นกว่าหมู่เลย
หาเสือไปเสือ
อะ
ไปเนี่ย
หาเสือบักอันนั้นนะ
ค่อยๆเด้อ
หาเสือบักอันนั้นมาลงกินเลย
ตองอันนี้พี่น้อง มันจั่งอันนั้น
อืมโอ้โห
บ่มีอัน อันหยังเขาเอิ้นว่าอันก้างยะนางเนาะก้างใบยะนาง
ยังบ่มีกลาง กลางยานาง กินก็ง่ายพร้อม
ยัง มากินต้มไก่แล้วงานเนาะ
พอ
ตำกระเบือไปเกลือลูกนก
หยังอันนี้
มักนัด <laughs>
เอ อ เป็นหยังคือใส่กาบมังนัดเนี่ย
ที่ทางหอม
บ่เหม็นปานใด
มัน
แต่กี้น่ะปลาแดกน่ะคันว่าแต่เปิดน่ะเหม็นเหม็นพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่เหม็น
หักแซ่บอยู่ได้แม่หอมเลยแม่
อืมหอม
อืม
หอมหอมปลาแดก
หอมเนาะ
ใส่อีก
ปิ้งเมื่อคืนนี้บ่อยากถามว่าเฮ็ดอิหยัง
เดี๋ยวกิน น้ำก็จงบ่มี
พอดี
ฝนตกก็ยังบ่มีน้ำ คักคักคักพอดีน้ำพอดีตอน ผักก็พอดี
อาหารแล้วเบิดแล้วทุกคน กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงบ่ายโมงเกือบครึ่งๆมาได้กินข้าวนำกันทุกคน
มาเด้อทุกคนกินข้าว
กิน
มาเด้อแม่ครัว แม่ครัวกำลังตักต้มไก่ อีพ่อมาเด้อ กิ่งมาเด้อ
แกงไก่
หมีมาเด้อ
มาละที่เขาดูกล้อง
นี่อะข้าวตาเว้ย
ที่เขาอยู่กล้อง
ใส่อยู่กล่องบ่
ซิมมันแกงหน่อไม้ก่อน
ต้องชิมแกงใหม่ก่อน
บามโบ ชุบ ชิมโลด
ซิมแกงหน่อไม้ซิมเห็ดเฟือง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยังคือแสบสามบาทแสบบาทเดียวบ่ได้บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เห็ดเฟือง
มาเด้อทุกคนกินข้าว
พี่น้องแล้ว
กินข้าวล้ำ
เอามีใครมา นั่งเลยเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองหรอก
อ้าว
คุณแต่แกงใหม่แล้วละฮะ
เอ้า บอกก็พัดกินจามกินข้าวมันหาย
แม่จะกินแซ่บและประทับใจ
ที่บอกออกคำเป็นซีแห่งกับตา
ซิมก่อน
ตาบอดได้เขาว่าตอนเป็นเด็กหน่อยขี้เหนียวเขาตาตาบอดใช่ไหมล่ะ
เอาบ่อยนะเบิ่งดูก่อนนะ
อืม
ไก่
แซ่บไปอยู่
แซ่บบ่
ผู้ผับของแบบมันข้าง
มามา
กินไหมพี่พ่อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มาเร็ว
อีพ่อเนี่ยกินข้าวกับกินหลอดสองมื้อแล้วเมื่อยเราบ่กินข้าวเด้อเรากินข้าวบ่แซ่บ
พอดี
วิธีตากหมวกมันแห้งไว้นะไปหอยนะบันตรงลมหมุนไปหมุนมากก็แห้ง
กินกินแกงทำไมกิน
จากไฟ
หมูหมักมาตักมาให้เถื่อพักไงครับ
พอแล้วก็กินเลย
น่ะมีน้ำ
นั่นแกงไก่
เอาบ่วงมาให้เราในกันหนึ่ง คำเดียวพอ
หน้าบกบวบดิบกินบ่ได้บ่จะอ่อน ได้ ได้บ่ ผักบ่อยาก
แกผู้ยันจองบ่วง
ทำซื่อ
แกงไก่เอาแกง
<laughs> บ่วงไก่กับบ่วงน้ำไม้ หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง นอนเหยียดพักผ่อนเอาแฮง
โลกาว่าเจ็บแอวอีหลีนะ
ดำนาน่ะบ่เคยเจ็บหลังเจ็บแอวมาลกกามื้อเดียวนะเจ็บแอวลกหลายมื้อแล้วแต่ว่ามื้อนี้จริงจัง <laughs> จริงจังลกแต่เช้าจนค่ำ สิลกให้มันเบิดตัวนั้นเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรานอนพักผ่อนก่อนจั่งสิลงเฮ็ดเวียกอีก มีแต่เสียงเขียด น้ำก็เต็มไร่นาแบบอัตโนมัติเลยพี่น้อง จักซึมมาแต่ไสแหน่
คือค่ะมันจะเป็นหมา
บ่ต้องเตะเป็นอันนี้เอา จะบ่ถือกัน
อาจารย์มาให้เต้กะอย่างนั้นสิ จุ่มเอา จุ่มอะไรเนี่ย
แล้วนี่
แอ๊ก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 ของเราแบบนี้
จังหวางเสียจิตละบ้านอยู่ไกล โอ้ยคำแพงเอ้ยอันเสียใจนั้นบ้านอยู่ห่างได้
เสียไก่นะบ้านอยู่
แพงคันว่าสาละนอใจอายโอ้ยละคำเอ่ยอยากขอคุณนั้นแม่นง่ายห่วมได้
ไกล
ตะวันเมื่อเช้าละนอทรงแกงเมื่อแรงนั้นทรงปี
เด้พี่น้องโลกกาไกลสิแล้วแล้วพี่น้อง เปิดเพลงอัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวผ่อนไว้ไว้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อ <laughs> บางเทื่อ <laughs> บางเทื่อมีข่าวดี มันบ่มีจักเทื่อ เสียอีแม่ผ่อน มีเฮียนผ่อนไว้มิ บ่แม่น <laughs>
แม่มันก็โอยได้พอดก็พอดไป
โอ้ยแม่
อันเพลงนี่นะพอดบ่เป็นพี่น้องเขาไว้ให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเพิ่นพอด
อืม
คำเอ้ยมันกลายเป็นผงโตลีลวงเลยนั้นบ่เคยเข้าได้เสียดายน้อแม่นความเบา ของเฮาและแม่นยากห่วงห่วงหลายน้อแม่นเวลากันห่วงบัดปากละน้อบาเก่า บัดสิเอาน้อ
ลกกาไปลกกามาพี่น้องฟังเพลงเพลินๆไปนำบ่เมื่อยพี่น้องมีแต่ความม่วนมื้อนี้ สิแล้วแล้วเหลือน้อยเดียวนี่กากะ ยังเหลือแจ้หนึ่งพี่น้องเอ้ยป้าให้เอื้อยกับน้องสาวเป็นผู้ลกพี่น้องเฮาสิ
ลงได้มื้อนี้โลกาบ่ตาหนึ่ง
เฮาสิเมื่อแล้วพี่น้องสิเมื่อหาตัดวิดีโอก่อนมื้อนี้นะเกินเป้าหมายเด้อพี่น้องกาตาหนึ่งนะ
แต่กล่องข้างหลังโลก
เบิดพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ซ้ำเห็นนี่แหละ กว่าสิว่าเบิดก็คือเอื้อยกับซอแปรเพิ่นยังสิลกต่อพี่น้องแม่นางกีกเป็นผู้มัดพูนพี่น้องฮอดปุ๊ กากระยายก็อยู่ความห่างพี่น้อง
มือจนไข่
เอื้อยเพิ่นว่าอยากคือคนแขวโหวกนี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้เพิ่นในอนาคตเองดอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ผู้ใด เขียดกะฮ้องเพลงบรรยายเพลงอยู่พี่น้องแอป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 อยู่อืม
มันมีแต่บอกให้แอบ
ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้นะสิลาพี่น้องไปพร้อมกับเสียงเขียดตาแอกพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย